ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรื่องสำคัญนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเป็นเรื่องใดนะคะ สิ่งใดที่คุณควรรู้นะคะ ขอให้ขึ้นบนหน้าไพ่ทุกใบนะคะ3ใบแรกนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ การเป็นหัวหน้าผู้นำหรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุด คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนการสอน การแก้ปัญหาเหน็ดเหนื่อยกับการบริหารเหน็ดเหนื่อยกับลูกน้องบริวารเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ ขอดูอีก2ใบนะคะ เทพพระอาทิตย์ มีโอกาสได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะ แล้วคุณจะโดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงเนาะ ขอดูอีก1ใบนะ เรื่องสำคัญในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นไง นั่นไง ไพ่ความสำเร็จอย่างสูงขึ้นนะ ทั้ง3ใบเลย คือ ไพ่พระอินทร์เนาะ อย่างที่บอกอะตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะขึ้นมาสู่จุดที่สูงขึ้นนะ แล้วก็โดดเด่นด้วยในเรื่องของการเรียนรู้ การสอน การแก้ปัญหา การบริหารจัดการ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าทำงานประจำอะค่ะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จในจุดที่สูงขึ้น เทพพระอาทิตย์ ลาภยศชื่อเสียงค่ะ หัวหน้าผู้นำ ถ้าใครทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆนะเนี่ย ไพ่พญาราชสีห์และเทพพระอาทิตย์ก็คือขี่พญาราชสีห์เนาะ มันหมายถึงจังหวะชีวิตที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ ก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น อาจจะได้สร้างผลงานใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรืออาชีพอิสระก็แล้วแต่ แต่ตัวคุณเองค่ะจะขึ้นมาสู่จุดที่ประสบความสำเร็จแบบสูงขึ้นน่ะ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นเนาะหลักๆอาจจะมาจากการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้รวมถึงการบริหารจัดการที่ดี และความมั่นใจในตัวเอง การเป็นผู้นำที่ดี ความมุ่งมั่น ความมั่นใจ ความรู้ความสามารถที่ใช้เวลาค่ะ อาจจะแบบเหน็ดเหนื่อยมานานพอสมควรน่ะ คือความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้มาแบบง่ายๆค่ะ มันมาจาก ความขยันหมั่นเพียรเนาะ การสะสมประสบการณ์ ความรู้และการพัฒนาความรู้อ่ะ การต่อยอดความรู้นำมาสู่ความสำเร็จอ่ะ ชุดนี้คุณไม่ได้เก่งอย่างเดียวนะ คุณเป็นคนเก่ง คนจิตใจดี ถ้าคุณมีลูกน้องบริวารเนาะ คุณจะได้รับความเคารพนับถือจากลูกน้องบริวารเป็นอย่างดี แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องนะ คุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากหัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านายอย่างเงี้ยค่ะ ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จสูงขึ้น มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แล้วตัวคุณเองอะค่ะอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือสร้างผลงานใหม่ๆที่โดดเด่นในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างในช่วงเดือนนี้นะ ลุยเลยค่ะ และสาธกาก็เชื่อว่าหลายท่านลุยไปแล้ว มีแผนแล้ววางแผนไว้แล้วเงี้ยค่ะ คิดวิเคราะห์แล้วเงี้ย ลงมือทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะไพ่เทพจันทร์นะคะจะโดดเด่นในเรื่องของความสวยความงามการใช้ความคิดสร้างสรรค์งานบริการต่างๆรวมถึงการค้าการขายงานออนไลน์ทุกชนิดนะคะ อีก2ใบนะไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่ใบเดิมเนาะไพ่พญาราชสีห์ ขอดูอีก1ใบนะคะ ไพ่เทพบุตรยุติธรรมนะคะทางเลือก2ทางหรืองานช่องทางที่2นะไพ่พระพายชุดนี้จะโดดเด่นเกี่ยวกับการค้าการขายงานออนไลน์นะ สำหรับคนที่ กำลังที่จะบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์อาชีพที่2รายได้ที่2งาน2งานเนาะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงแต่ว่าไพ่พญาราชสีห์เนี่ยตราบใดก็ตามที่คุณมีความสุขุมรอบคอบคุณจะอยู่ในจุดที่สูงได้อย่างสง่างามแต่ถ้าคุณประมาทข้างล่างคือปากเหวแล้วชุดนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความมั่นคงการงานการเงินการลงทุนนะชุดนี้ไม่ได้เน้นการลงทุนค่ะแต่ว่าเน้นการเรียนรู้การพัฒนาตนเองค่ะโดยเฉพาะการตลาดออนไลน์การค้าการขายการเป็นนายหน้ามีโอกาสที่จะโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากแต่ว่าเทพจันทร์น่ะยังบ่งบอกถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์มาต่อยอดความรู้ความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ บทสรุป ไพ่พระแม่ปรวตีอุ้มพระพิฆเนศนะคะความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูกหรือคนในครอบครัวนะคะถ้าคุณมีลูก อภิชาตบุตร บุตรที่ดีนะคะลูกที่เก่งมาช่วยส่งเสริมคุณอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าใครอยากจะมีลูกมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของลูกเนาะแต่ในขณะเดียวกันนะคะยังหมายถึงความรักความผูกพันความใกล้ชิดระหว่างแม่ลูกนะคะรวมถึงคนในครอบครัวด้วย ไพ่ใบที่2นะคะไพ่พญาสุขี การแก้ปัญหาความขยันความมุ่งมั่นนะคะความขยันอดทน ไพ่ใบที่3นะคะเทพเสาเนาะถ้าใครเป็นเสาหลักเนาะเสียสละเหนื่อยทำงานหนักเพื่อคนที่เรารักเพื่อคนในครอบครัวนะคะในชุดนี้ความขยันความมุ่งมั่นของคุณเนาะแล้วก็ความกตัญญูที่คุณมีต่อบุพการีหรือความเป็นผู้นำอะค่ะความเสียสละที่คุณน่ะ เลี้ยงดูบุพการีหรือครอบครัวของคุณเป็นอย่างดีค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าคุณผ่านจุดที่ทุกข์ที่ยากที่เศร้ามาได้แล้วค่ะมันคือความสำเร็จที่มั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะเพราะว่าชุดแรกที่เราดูเนาะชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากประสบความสำเร็จอย่างสูงอย่างเงี้ยค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรในเรื่องของการเงินนะคะความละเอียด ความละเอียดความระมัดระวังความสุขุมรอบคอบของคุณนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการเงินน่ะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ประมาทในเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ มีความกังวลใจในเรื่องของการเงินเนาะไพ่อยากจะบอกอะไรในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ทางเลือก2ทางช่องทางที่2รายได้อีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆงาน2งานรายได้2ทางขอให้คุณมีเป้าหมายชัดเจนนะถ้าใครแบบ คิดเยอะคิดมากเนาะแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจได้แต่คิดแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการเงินเนาะเนี่ยวาระบุญส่งผลเนาะอาจจะถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครที่คิดมานานแล้วเนาะแล้วก็ยังแบบไม่มั่นใจค่ะคิดมากคิดเยอะแล้วยังไม่ได้ลงมือทำสักทีเนาะตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ลงมือทำในเรื่องของการเงินมันไม่ได้มาแบบง่ายๆมันไม่ได้มาจากความฟลุกแต่ว่าความเชี่ยวชาญของคุณนะคะประสบการณ์ของคุณนะที่สะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินค่ะ ถ้าคุณลงมือทำแล้วนะคะในสิ่งที่คุณเนี่ยวางแผนมานานและสิ่งที่คุณตั้งใจมานานและ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะความสำเร็จที่เริ่มต้นแล้วไปได้ไกลค่ะ ไพ่พระอินทร์มาอีกแล้วนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของการประสบความสำเร็จอย่างสูงและแน่นอนค่ะคุณเหน็ดเหนื่อยคุณมุ่งมั่นคุณขยันเหนื่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จค่ะและใบสรุปนะคะในชุดนี้นะคะไพ่พระไพ่สัจธรรมเนาะคือไพ่ชุดนี้จะให้คุณกับคนดีมีศีลธรรมอะค่ะคนที่ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนาะจะได้รับ การคุ้มครองปกป้องรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงานเนาะคือชุดนี้เหมือนกับว่าคุณอะเดินสองทางอะค่ะเดินทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันถึงคุณจะบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆถึงคุณจะทำงานอะไรใหม่ๆหรือว่าประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพหน้าที่การงานนะคะแต่ว่าคุณก็ควบคู่ไปกับการปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแล้วมันทำให้คุณน่ะได้ในเรื่องของทรัพย์ทางปัญญาอย่างเงี้ยค่ะแตกฉานทางความรู้ไม่ว่าจะเริ่มต้นจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆจะทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จแม้ว่าจะเหนื่อยกับการบริหารเหนื่อยกับการสอนเหนื่อยกับการเรียนรู้การพัฒนาตนเองแต่ว่าผลลัพธ์มันมาถูกทางแล้วค่ะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักค่ะ